เดินเข้ามุมนี้เลยครับ นี่ เนี่ยเดินเข้าโต๊ะแรกเลยนะครับ จุด อันนี้เขาลงทะเบียนหมด ทุกนายนะครับหารหารทุกนายเนาะนะครับ ตอนนี้ก็ ต้อนรับทหารนะครับ เขาเรียกทหารกองทัพบกไทยนะครับ
นี้ด้วยนะคะ จะบอกว่าทหารเป็นที่พึ่งของเราได้ในทุกเรื่องจริง ๆนะคะ รวมถึงกิจกรรมครั้งนี้ด้วยโหมาแบบมากันเป็นกองทัพนี่เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ โชคดีจังเลยค่ะที่น้องอันไม่อยู่นะคะ ยึดครองคนเดียวเลยนะคะ น้องอัน น้องอันรับหน้าที่เป็นพิธีกรด้านในนะคะ ด้านนอกก็เลยแบบเดี๋ยวพี่นกขออนุญาตทำหน้าที่แทนนะคะ ตอนนี้ก็ดูแลในส่วนของอาทหารของเรานะคะ ที่แบบนอกจากจะมีหน้าที่ปกป้องประเทศของเราแล้วก็ยังแบบร่วมทำบุญไปกับกิจกรรมดีๆของทางชาญยนต์เหล่ากาชาดแล้วก็โรงพยาบาลอ่าสกลนครนะคะ บอกเลยว่าปลื้มปริ่มมากๆเลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตนะคะท่านมากันทั้งหมดกี่ท่านคะ เจ็ดสิบเอ็ด นายอ๋อสิบเอ็ด นายใช่ไหมคะโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะคะ โอ้เห็นเห็นแล้วแบบว่าปลาบปลื้มใจมากๆ น้องโจคะน้องโจก็เคยอยู่ที่นี่ใช่ไหม ใช่ไหมคะ หัวเราะนี่คือสติเสียไปเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> นะคะก็แบบเห็นเห็นเพื่อนปลดเกษียณไม่ใช่เขาเรียกปลดประจำการใช่ไหมน้องโจ อ่าปลดประจำการแล้ว ก็เคยรับใช้ชาติกันมาก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ลงทะเบียนอยู่เอ่อ น้องน้องอ้อมคะ สามารถแบบ แบ่งไปเขียนแล้วก็แบบทานทานข้าวได้นะคะ จะได้แบบจะได้ทันเนาะจะได้แบบรวดเร็วทันใจนะคะ นี่